ครับผมชื่อนายอัษฎาวุธมีแก้ว วันนี้ผมจะมา แนะนำ บ่อเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปลาของเด็กวิทยาลัยประมงนะครับ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลา หมอชุมพรหนึ่งนะครับ ให้ เพื่อให้นักศึกษาจัดทำเป็นโครงการแล้วศึกษา แล้วก็เพาะพันธุ์พ่อพันธุ์ปลาครับ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลานิลแดงนะครับ
ทำมือทำ
เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลานิลแดงนะครับ
ทำมือ
บ่อนี้นะครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลาสวายนะครับ อะไรนะกูก็บอก ส่วนของบ่อทางด้านนู้นนะครับ เป็นบ่อพักน้ำ เพื่อสูบ เข้าเวลาน้ำตอนน้ำแห้งนะครับ
เรียกได้
ส่วนบ่อทางด้านหลังนี้นะครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลาดุกนะครับ เป็นพันธุ์ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ